ทำให้เชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกมันแตกตัวผมใช้ปั๊มลม แปดร้อยห้าสิบบาทจากเมืองจีน ปั๊มแล้วแยกท่อนะครับมาเป่ามัน เพราะถ้างั้นผมจะต้องมาคนอยู่เรื่อยๆมันบางทีไม่มีเวลา นะครับนี่ มันจะมันทุกอันแหละ อันนี้ใส่ข้าว อันนี้ใส่ลำ นะครับ อ่า อาจจะตั้ง timer ไว้เสียบปลั๊กแล้วก็มันก็ทำงานเป็นช่วงเวลาเป็นไฟ เอ ซี ธรรมดาเหมือนตู้ปลา นะ เอ่อเลี้ยงง่ายขายคล่องรวยเร็ว กินตุตุ อาทวนอีกทีหนึ่งเมื่อเราได้รังปลวกอย่างที่นำโชว์เมื่อกี้นี้เราก็ง่ายๆนะครับง่ายสุดคือเอามาบี้ใส่ถังแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวใส่แล้วก็มาทำเดือดนี่แหละหรือคนทุกวัน แล้วเอาข้าวใส่คนกระตุ้นกระตุ้นมันก็จะน้ำเชื้อแล้วเพราะเชื้อมันจะแตกตัวการแตกตัวของเชื้อจาวปลวกมันแตกสองลักษณะหรือว่าการขยายพันธุ์นั่นเองลักษณะที่หนึ่งการแตกด้วยการคนกระตุ้นให้เส้นใยมันขาด เมื่อยิ่งคนเส้นใยก็ขาดเส้นใยที่มันเดินเชื้อเมื่อมันขาดมันก็แตกหน่อแตกตัวใหม่ แล้วก็จะมีการแตกหน่อมันมีการแตกหน่อกับการคนการคนนี่จะขยายได้เร็วฟองมันจะเดินดีเรียกว่าเชื้อเดินดีนะครับ คราวนี้ถ้าได้คนแบบนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวินาทียิ่งดี เพราะฉะนั้นก็ มีข้าวก็คืออาหารเขาคนก็คือทำให้โมเลกุลมันแตกตัว นะครับอันนี้สีเข้มอันนี้ไม่ได้ใช้สักที นะเดี๋ยวต้องเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันนานนานเกินไป นะ อันนี้ก็เหมือนกันนานถ้านานจะออกสีนี้
ข้าวสุกเหรอครับ ข้าวอะไรครับ
ข้าวคำว่าข้าวคือคาร์โบไฮเดรตหรือประเภทแป้งนะครับ แป้งอาจจะเป็นข้าวหุงสุกน้ำซาวข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าหรือแป้งมันสำปะหลังหรือหัวมันสำปะหลังเมื่อวานผมโยนหัวมันสำปะหลังใส่ไปตรงนู้น ผมไปเก็บมันมาจากแปลงนี้ นะเพราะมันมันศูนย์บาทเก็บฟรี
ข้าวสารได้ไหมครับ
ฮะ
ข้าวสาร
ข้าวตากข้าวแห้งข้าวสารได้
ข้าวสาร ข้าวสาร
แต่นี้ทำแบบน้ำขอนำเรียนว่าควรจะเป็นที่มันย่อยง่ายเช่นข้าวหุงสุกแล้วประเภทแป้งข้าวโพดแป้งอะไรนะเราก็ได้น้ำเอาพอได้น้ำจะบวกทำอย่างไรทีนี้พอได้น้ำแล้วมันเดินเชื้อเป็นฟองหรือมีไอ ตัวนี้เกิดขึ้นเนาะตัวจุลินทรีย์จอปลวกชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือไมโครไลซา ตัวนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ช่วยดูแลรากพืช ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้เร็ว เพราะว่าเรารู้แล้วว่าปลวกมันมันย่อยบ้านได้กินได้จะไม่กินไม้กินอะไรนะนะแล้วก็เอามาทำประโยชน์ ของทุกอย่างในโลกมีทั้งโทษและคุณคุณและโทษเราก็เอาส่วนเป็นคุณมาทำงานไง ทีนี้พอได้ได้น้ำแล้วขั้นตอนถ้าใช้แบบน้ำเลยก็ได้ ก็คือเอาน้ำนี้ไปใส่ถังขยะ เปียก เอาไปรองก้นถังแล้วก็มีขยะเปียกแต่ละวันก็ใส่เข้าไปแล้วคนกระตุ้นไปเราก็จะได้น้ำขยะเปียกไป ทำห่อหมกดินหรือเอาไปทิ้งนั่นแหละทิ้งแล้วก็หมักดินอ่าผมจะขอนำไปยังถังขยะเปียกเพราะผมเน้นเจ้าปวกบวกขยะเปียก
อาอาจารย์ครับขออนุญาตแนะนำช่วยแนะนำวิธีการในต่อท่อลมนิดหนึ่งว่ามีแนวทางอย่างไรหรือเปล่าฮะ
นะครับ อ๋อโอ้ก็ไม่ยากก็จับท่อเสียบเสียบเสียบ
จับท่อเสียบไปใช้แค่นั้นเองเหรอฮะ
นั่นแหละมันมีรูไหนก็เสียบรูนั่นแหละ
อ๋อแล้วปลั๊กข้างปลายตรงปลายใส่อะไรไว้หรือเปล่าฮะ
เอาไปมันจะมีหัวให้แล้วเรียกว่าหัวหัวทราย นี่
อื
นี่
ในในตู้ปลาตู้เลี้ยงปลาใช่
ม
ตู้เลี้ยงปลานี่แหละ
แบบตู้เลี้ยงปลาอ๋อ
ไฟออกซิเจนอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มันก็จะมีแล้วจะจะเอากี่ช่องทางออกมันจะมี
อ๋อเป็นสายแค่นี้เองอ๋อโอเคโอเค
มันจะมีฮับนั่นนะฮับฮับอันนี้มันรู้สึกกี่เส้นเนี่ยหกเส้น หกเส้นหกถังหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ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 
ก็จะออก
แค่นี้เองอ๋อไม่มีอะไร
แค่นี้ก็รวยแล้ว
ครับโอเค
อาจารย์คะ
คือเราเลี้ยงพลทหารมาทำงาน
แล้วถ้าเราจะเอาเอาน้ำเนี่ยไปขยาย
ก็ได้กำลังจะพูดต่อ ถ้าน้ำไปขยายก็คือมีถังใหม่เอาน้ำนี่มีเชื้อแล้วมาใส่ถังใหม่เอาข้าวเอาอะไรมาใส่คนกระตุ้นเหมือนกัน
อ่า เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ข้าวโดนแดดข้าวคนแดดข้าวคนแดดแต่ปัญหาการเลี้ยงแบบน้ำถ้านานๆมันจะสีแบบนี้ คือมัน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 จะเสื่อมสภาพ แต่ถ้าเลี้ยงแบบผงนี่อย่างในซองเมื่อกี้มันเก็บได้ตลอดปีตลอดไปส่งไปปารีสไปแล้วนะครับไปเมืองนอกเมืองนาไปหมดเลยแหละ
อย่างนั้น
นะ
ออกซิเจนอ่ะกี่เที่ยวต่อวัน
อ่ากี่วันก็ตั้งเวลา ก็กี่กี่ถ้าตลอดเวลาเลยยิ่งดี อย่างเขาทำปุ๋ยนาโนปุ๋ยแคปซูลน่ะอย่างที่ศีรษะส่งเขาทำไอ้เล็กๆเหมือนยาแคปซูลเขาก็ใช้หลักการนี้คือหลักการคนกระตุ้นเอามอเตอร์หมุนตลอดสี่สิบแปดชั่วโมง เสร็จแล้วมันจะแตกตัวแตกตัวให้อาหารแล้วก็อาหารก็มีแปดอย่างเขาก็ไม่บอก สูตรหรอกผมก็ไปดูแล้ว
จะเอาไปทำไมอ่ะ
แล้วผมก็เอาวิธีการนั้นมาทำของผมเขาบอกอันนั้นเป็นแบบลงทุนสิบล้านผมลงทุนศูนย์บาท
อย่าบอกว่าจะเอาไปเลี้ยงนะ
นะ นะ
การแดดระดับไหน
แดดระดับไหนระดับตะวันห่างจากโลกเก้าสิบสามล้านไมล์
หมายความว่าไว้ตำแหน่ง
เออผมผมไม่สนละ
ใต้ร่มไม่ได้
ง่ายง่าย
กลางแดดไปเลยเนี่ยผมอาจารย์ว่ากลางแดดไปเลยฮะ
ง่ายได้ผล ตามนี้แหละ
อาจารย์แค่นี้คือเป็นหรือยังใกล้เป็นครับอาจารย์
เป็นหมดแล้ว
กี่กี่วันถึง
ห้ามชิม
กี่วันถึงจะใช้ได้ครับอาจารย์ฮะ
อ่าอันนี้ก็ประมาณ เอาเลขเจ็ดก็แล้วกันเป็นเลขเป็นเลขเก้ากระโดดโพชฌงเจ็ด
เจ็ด
อ่า
เอามาผสม
แต่ถ้าย่อยขยะสามวันก็ใช้ได้แล้ว
การหากิน
มันไม่มีตัวฟิกนะครับ
ก็แล้วแต่เจ็ดวันสิบวันประมาณแล้วแต่
เออเจ็ดวันสิบวันขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งตัวแปรอุณหภูมิถ้าหน้าหนาวหน้าร้อนก็ต่างกัน
โอเค
การคนกระตุ้นถ้าคนหรือไม่คนก็ต่างกันอ่าแต่นี้ตัวแปรนะอ่าอุณหภูมิความร้อนความร้อนห้ามสูงสุดเกิน เกินสี่สิบสององศาซีเพราะถ้าถึงสี่สิบสองแล้วสปอร์เชื้อไม่แตก นะครับอุณหภูมิในการแตกตัวของเชื้อได้ดีก็สามสิบเจ็ดเท่ากับคนสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบกำลังพอเหมาะแต่ถ้าหน้าหนาวหน่อยอาจจะลงมายี่สิบห้าได้แต่ถ้าประมาณสิบองศาหรือเป็นสโนว์เป็นหิมะ เชื้อไม่แตกเพราะนั้นเมืองฝรั่งจึงเลี้ยงไอ้แบบนี้ไม่ได้ เมืองหนาวอ่ะ
พอใช้เจ็ดวันสิบวันแล้วเราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนต่อเพราะเรายังเกิดเรายังใช้ไม่หมดอย่างเงี้ยครับ
ใช้หมดก็แปรรูปไปเป็นแบบแห้ง ถ้าคุณจะเก็บแบบแบบเปียกแบบน้ำต่อต่อไปคุณก็ต้องข้าวคนแดดตลอด คือให้ข้าวกระตุ้นคนให้ได้อุณหภูมิ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันต้องการอุณหภูมิต้องการอาหาร อ่า อุณหภูมิอาหารแล้วก็การเคลื่อนตัวการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวมันจะต้องไม่นิ่งถ้านิ่งก็เน่าไงเหมือนน้ำอ่ะน้ำน้ำนิ่งก็น้ำเน่าจุลินทรีย์นิ่งก็จุลินทรีย์ก็จะเน่า
สัดส่วนนะ
ใช้วิธีการจะเอาไปใช้เนี่ยมีสัดส่วนยังไงต่อ
อ่าวิธีการใช้ถ้าไปย่อยขยะเอาเพียวๆเลยไปใส่ถังแล้วก็เอาขยะในแต่ละวันใส่เข้าไป อ่ากดกดกดแช่กระตุ้นทุกวันแล้วก็ได้น้ำไประเบิดดินให้คายธาตุอาหารออกจากเม็ดดินเพราะมันเป็นกรดเข้มข้น
ครับ
ตัวนี้กรดเข้มข้นประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดเก้า ค่า พี เอช นะคราวนี้เมื่อไปละลายดินดินก็ถูกบอมบาดหรือระเบิดเอาโมเลกุลภายในเม็ดดินธาตุต่างๆก็จะละลายออกมาเป็นอาหารของพืช เพราะว่าถ้าเราลดน้ำดินเฉยๆนี่ไม่ไม่ปลดปล่อยธาตุในดินออกมาไงเราต้องเอาความเป็นกรดนี่ใส่เข้าไปแต่ถ้าใส่กรดจัด ถ้าอยู่กับต้นไม้ไปลดเลยต้นไม้ก็ตายเพราะมันออสโมซิสกลับ มันจะดูดน้ำในรากพืชออกมาข้างนอก มันก็เหี่ยวเลยทีนี้ถ้าเป็นดินหมักเฉยๆนี่ใส่มันสดๆเลย นะครับ
สัดส่วนเท่าไหร่ครับอย่างเช่นเรามีขยะที่แช่จาวไอ้จุลินทรีย์จาวโปหนึ่งถังอย่างเงี้ย
อ่า
ใช้พื้นที่หรือยังไงต่อต่อ
อ๋อมันมีขั้นตอนก็คือสมมติว่าเราถากหญ้าหรือมีขี้ฝอยอะไรเนี่ยที่เป็นอินทรีย์วัตถุเราขึ้นกองแล้วเอาดินไปกลบแล้วเอาขยะไปราดเลย ทำไปเรื่อยๆ ก็คือใส่เข้มๆเลยเพราะว่าตรงนั้นมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันเป็นขยะ ทั้งใบไม้ใบหญ้าแล้วก็ต้องการฆ่าหญ้าด้วยไง
ครับ
ถากหญ้าอย่างที่เราถากกันนั่นแหละถากขึ้นกองแล้วก็ไอ้เจ้านี่ไปราดเลยขยะเปียกน้ำกรดนี่ราดหญ้าก็ตายเลย
ทิ้งไว้กี่วัน
เราเราก็ไม่ต้องถากหญ้าไปเก็บไว้ต่างหากแล้วก็ขุดแปลงต่างหากไม่เกี่ยว ใช่ไหมที่ทำอย่างที่เราทำอ่ะ
หลังจากนั้นกี่วันใช้ปลูกปลูกได้ยัง
ประมาณสักเจ็ดวันห้าวันมันเริ่มดาวมันจะพีคไปประมาณวันที่สี่ที่ห้าอุณหภูมิจะพุ่งขึ้นถ้าเป็นกราฟพาราโบลาก็ขึ้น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 แล้วก็จะลง นะครับ
อืม
อาจารย์ต้องใส่ข้าวมากแค่ไหน
ถ้าตามสัดส่วนของภาชนะก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นอันนี้ร้อยลิตรก็ข้าวสิบลิตรหรือใส่ข้าวเป็นครึ่งหรือมากๆก็ยิ่งดีก็ไม่เกี่ยงถ้ายิ่งมากยิ่งดีนะครับแต่มันก็เปลืองแต่มันก็ทนนาน
ทีนี้ถ้าปลูกผักไปแล้วนี่ประมาณกี่วันขอเติมรดอีกทีอาจารย์
อ๋อนั่นกระบวนการใช้ในการปลูกผักแล้วนะก็ใส่ได้ทุกวันแต่ขอให้เจือจางเหมือนเรากินน้ำอุทัยที่หยดน้ำมันแหละ
จาง โอ้ครับ
แล้วก็จะใส่หยดสองหยดสามหยดแล้วแต่ขนาดของพืชชนิดพืช
ครับ
ถ้าพืชที่มันตอบสนองเร็วอย่างตระกูลมิ้นไม่ว่าจะเป็น โหระพานางรักโหระพาอะไรที่มันมีกลิ่นนะ
ครับผม
สะระแหน่อะไรพวกนี้ไวมากพวกนี้ใส่เพี้ยนนิดเดียวเหี่ยวเลย
อื
นะแต่ถ้าพืชใบหนาใบหน้ามึนหน่อยก็ทนนะครับ
ทุเรียนนี่ก็ได้แต่เจือจางครับอาจารย์
ทน นะเจือจาง
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยฮะ
ครับ อัตราส่วนการใช้ก็เขาคิดเป็นหนึ่งต่อไม่เกินหนึ่งต่อยี่สิบโดยโดยหนึ่งต่อยี่สิบก็คือห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าส่วนร้อยตัดส่วนก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบ
ครับผม
ครับ
แล้วสัดส่วนในการผสมจาไอจาวปลวกหัวเชื้อเมื่อกี้เนี่ย สำหรับต่อหนึ่งถังนี่ใช้ปริมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ต่อไปก็คือนิดเดียวก็แตกตัวได้เหมือนเราก็เอาเอาแหนหรือเอาจอกเอาผสมชวาโยนใส่สระขนาดใหญ่ มันก็ขยายต่อถ้ามันมี มีมีข้าวคนแดดมีมีอาหาร
ครับผม
มีการคนกระตุ้นแล้วมีการได้รับแสงมันก็จะแตกแตกเซลล์แตกหน่อแตกเซลล์แตกหน่อ เพราะว่าถ้าคนกระตุ้นเส้นใยขาดเส้นใยขาดก็คือการแตกตัวใหม่ มันมีเส้นใยด้วยตัวจุลินทรีย์ตัวนี้มันเป็นเส้นใยไงใยขาวๆอ่ะยิ่งคนกระตุ้นยิ่งแตกยิ่งคนยิ่งแตก แต่ก็เกิดเซลล์ใหม่เซลล์ใหม่เซลล์ใหม่ อ่า กระบวนการเมตาบอลิซึมการแตกตัวก็ไปเรื่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็คือเราเอา
ไปเรื่อย
หัวเชื้อจาวปลวกนิดหน่อยก็พอผสมน้ำ
ใช่แต่ถ้าคุณอยากให้มันเดินเร็วก็เอาเข้มๆก็ได้หนึ่งต่อสองยิ่งเร็วหนึ่งต่อหนึ่งยิ่งเร็ว เพราะว่าพลพรรคมันเยอะ
แล้วพอเราผสมใช้แล้วใช้งานอย่างนี้แล้วเนี่ยฮะใช้งานใช้การได้แล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนแบบเอาหัวเชื้อใหม่เข้ามาผสมเพื่อล้างใหม่สักกี่เดือนกี่
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหม
ผมทำไม่เคยเปลี่ยนเลย
แล้วแสดงว่าเดี๋ยวเราก็ซื้อหัวเชื้อจาวปลวกไปคนละถุง
พอ กำมือก็พอ
<laughs> ใช้ได้ตลอดชีวิตอยู่
ใช่ผมจะบอกว่าเกษตรหรืออินทรีย์นี่นะมัน
ขยายเชื้อเองใช้ได้ตลอดชีวิต
มันไม่ต้องไปพึ่งพาในทุนไงในทุน
เออซื้อไปซื้อคนละถุงเลยจบ
ในทุนคุณซื้อปุ๋ยมาถึงหนึ่งถุงหนึ่งหรือร้อยถุงคุณใช้ไปก็หมดไปหมดไปปีใหม่ฤดูกาลปลูกใหม่คุณก็ไปซื้อเขาอีกไปส่งสวยเขาอีก
ไม่ต้องไปขุดปลวก ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเลยคุณเอาไปกำมือเดียวก็ไปเลี้ยงให้เป็นก็แล้วกันขยายไปเป็นรถสิบล้อสิบเออ
แล้ว ขยายตลอดชีวิต เลี้ยงไปตลอด
ตลอดชีวิตเลยขอให้เลี้ยงให้เป็นข้าวคนแดดข้าวคนแดดหลักการมีแค่นั้นแหละ
โอ้
นะ แล้วเราก็รวยดิทีนี้
เออใช่
พ่อค้ามาให้มันจนไป
<laughs>
ใช่
อาจารย์ครับกรณีที่เรานำไปลด ไอ้เมล็ดที่เรา
ทำแล้ว
กล้าไว้เนี่ยจะมีผลต่อการงอก
มี
นี่ก็ทำแล้ว
มีผลคือถ้าเราแช่น้ำจาวปลวกเจือจางมันจะเกิดการกระตุ้นนะครับ ทำให้ อัตราการงอกหรือการแตกรากดี แต่อย่าใส่มากนะใส่มากก็เป็นน้ำกรดเลย
ตายไปไม่ไม่งอกเลยทีนี้ตายเลย
เออ ใช่ไหนเมื่อกี้ผมตักไปไว้ไหนล่ะทีนี้เอาต่อไปเมื่อเราได้จาวปลวกแล้วงานในบ้านคืองานขยะขยะเปียกมาทางนี้